เพราะว่าการแก้ปัญหาโดยการใช้ผิวใช้เปลือก ที่มันล้นออกมาจนกระทั่งพอกไม่ไหวแล้วอ่ะ จนกระทั่งตัวประดับมันก็กลายเป็นตัว อะไรอ่ะ ตัวช่วยสำคัญอันหนึ่งว่า ทำยังไงก็ได้ให้ตัวประดับเนี่ยช่วย ที่จะไปรวมเป็นรูปทรง อันใหม่ซึ่งมันตรงกับความต้องการ แต่ความเป็นตัวประดับเนี่ย มันอาจจะเป็นเงาตามตัวเมื่ออาจจะโดยปริยายก็ช่าง ลำยองเนี่ย เห็นเลยว่า หนามาก หนานะจำได้ โอ้ยต้อง 14-15 เซนนะถ้าพูดถึงความหนาจากสันลงไปถึงข้างหลังนะฮะ แล้วก็ ตัวตกใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ตัวโตมากเลย จริงๆมันพ้นอยู่แล้วมันพ้นสลับหลังคาอยู่แล้วแต่ก็ใหญ่จนล้นขึ้นบนล้นลงล่างที่มันสะดุ้งไปมาเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อความต่อเพื่อที่จะอาศัยตัวมันก็ดีหรือตัวใบละกาก็ดีเนี่ยในการที่จะสร้างเส้น อย่างใหม่ ให้มันลดความทื่อลง หรือปลายลำยองซึ่งสูงมาก เอาขึ้นไปจบกันที่เลยอกไก่สูงมากเหลือเกิน เพื่อที่จะได้เนื้อที่ที่จะทำคันบวยให้ลาดไปไกลๆ ไอเนี่ยมันมีแต่เรื่องอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยเรื่องรูปทรง ของตัวโบสถ์เนี่ย คิดแก้ปัญหา ทีนี้ว่า เอาในนี้ว่าถ้าเกิดผังเนี่ยผมเพิ่มเข้าไปนะอาจารย์เพื่อให้ได้รูปทรง ที่มัน ไม่เป็นแท่งทื่อจนเกินไปผังโบสถ์เนี่ย จริงๆขนาดกว้างยาวเนี่ยมัน10 เมตรยาว30นะ แกนมันตะวันออกตะวันตก ส่วนอิมุกกลางออกยื่นออกไป จากด้านแปรทางทิศใต้ประมาณ3.50 เมตร ใช่ไหมพื้นที่ใช้สอยข้างในก็อย่างที่พูดอ่ะ ก็เป็น300 300 335 ตารางเมตร10คูณ330อ่ะแล้วก็เพิ่มอีกตรงกลางเข้าไปนั่นน่ะ ทีนี้ว่าไอ้ด้านสกัด3ด้านเนี่ย มันไม่มีอะไรนะเดิมอ่ะ มันก็เป็นตัดตรงไปเฉย ผมเพิ่มผังเข้าไป เพราะนั้นผังอาคารเนี่ยถูกออกแบบตรงนี้3ด้านทำเป็นซุ้มจรนำ เพราะนั้นถ้าเห็นทางด้านสกัดของทุกด้านคือด้านตะวันออกด้านตกและด้านทิศใต้เนี่ยเราจะเห็นผนังเป็นผนัง ลวดเดียวขึ้นไปจนกระทั่งถึง ปลายผนังเลยจากปากฐานขึ้นไปนะโดยไม่เจาะช่องเปิดหน้าต่างแต่ตั้งซุ้มจรนำเป็นซุ้มทรงยอด3ด้าน แล้วพระรูปไปตั้ง3องค์ เพื่อจะทำให้มันรู้สึกว่ามันอาคารมันยืดสูงขึ้นแต่ถ้าเลี่ยงไปทางมุม45องศาเราก็จะเห็นว่าด้านผนังด้านสกัด ด้านหุ้มกลองกับด้านแปรน่ะ ไม่เหมือนกันเพราะด้านแปรมันจะมีช่องหน้าต่าง2แนว คือสำหรับชั้นกลางกับชั้นบนส่วนด้านสกัด ชั้นบนเราไม่เจาะช่องเปิดหน้าต่าง เว้นไว้แต่ทิศใต้ ไม่มีช่องเปิดหน้าต่างก็จริงแต่เราเจาะเป็นช่องคล้ายๆ ตัดหยักไปหยักมาคล้ายๆเสาลูกมหวดอะแต่ลูกมหวดมันกลมนะไอ้นี่เป็นเหลี่ยมอะหยักหยักหยักเป็นผนังลับแลเพื่ออาศัยเป็นช่องเปิดเล็กๆแอบเปิดอะให้กับห้องพระไตรปิฎกซึ่งอยู่ชั้นบนของมุขทิศใต้ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงผังอาคารที่มันถูกออกแบบแล้วก็สุดท้ายมันมีผลต่อผังสีมาด้วย เพราะผมจะหยักล้อไป ไอ้ซุ้มจรนำสามด้านทางด้านสกัดนะ ผมทำเป็นกระเปาะยึกหยักออกมานะฮะ ก็คือเป็นหยักเหมือนกระเปาะ ออกมา ตรงกลางผนังหุ้มกลอง แล้วก็มาทำเป็นย่อมุม ไม้แปดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตั้งซุ้ม เป็นซุ้มบุษบกซีก ตรงนี้ทำให้อาคารดูอ่อนโยนขึ้น แล้วก็ขยายมาเป็นผังสีมา ก็จะหยักตามนี้เพราะฉะนั้นผังสีมาก็ขยับออกมาจากแนวฐานลวดบัวอีกประมาณ4 เมตร เพราะฉะนั้นสีมาผังสีมาเนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาตัวอาคารด้วยเพราะว่า จริงๆตัด section ดูนะว่าสูงแค่ไหนหลังไอ้ผนังล้มลุมแค่ไหน ใช่ไหมฮะแล้วขยับมาเป็นผังสีมาเนี่ยควรจะแค่ไหน เพราะนั้นการออกแบบสีมาเนี่ย แท่นเสมา กับใบเสมาเนี่ยควรจะสูงแค่ไหนเพื่อให้ตัวอาคารมันมีคุณภาพขึ้นได้อย่างไรไอ้นี่คิดมาก แล้วก็อาคารมันเป็น จตุรมุขไอ้โทษตรีมุขนี่ครับตอนนี้มันก็ดูเอียงไปข้างใช่ไหมฮะถ้าเป็นจตุรมุขหรือเป็นมุขธรรมดาเนี่ยไอ้การวางผังสีมาเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกแปลกแยกดิมันก็ไปตามล้อไปตาม ผังอาคารเนี่ย แต่นี่ก็ล้อไปตามผังอาคารแต่มันเอียงไปข้างหนึ่ง เพราะนั้นผังสีมาก็จะหยักไปตามไง เป็นเหตุ ให้มี การ หลวงพ่อและท่านกังวล ว่าไอ้เรื่องนิมิตเสมามันจะใช้ได้ไหม ใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ เพราะว่าต้องสร้างความเข้าใจในเรื่องของ ทำนิมิตเสมายังไงมันก็ทำเป็นตัวตามตัวอาคารเนี่ยเราไปคุ้นเคยแต่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสไงพออยากไปทักข้างนึงก็เลยงง ก็เลยสับสน เนี่ยผมว่าผังเสมาเนี่ย มันเป็นตัวช่วยสำคัญนะว่า ทำให้อาคารมันดูอ่อนโยนขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแคบไหมแคบเพราะถ้าทำกว้างมันไม่เกิดการแก้ปัญหา แต่จริงๆแล้วเราเวียนเทียนเราทำประทักษิณรอบลานทักษิณ ก็คือระยะ ช่องว่างระหว่างตีนฐานออกมาถึงตีนกำแพงแก้ว ซึ่งเป็นแนวเสมาเนี่ยถามว่า พื้นที่แค่นั้นพอไหมล่ะก็พอนี่ ใช่ไหมแต่ผมเห็น ว่าถ้าเกิดผมสังเกตนะเวลา user เขาใช้งาน ในช่วงที่มีวัน สำคัญทางศาสนาเช่นวันวิสาขมาฆะอาสาฬหะก็ตามใจถ้าเกิดคน มาเวียนเทียนมากๆเนี่ย เขาก็จะจัดเป็นรอบ หรือถ้ารอบเดียว เขาก็อยากจะเวียนเทียนกับพร้อมกับหลวงพ่อทั้งนั้นนี่เขาก็จะเดินสอง ข้างนอกเดินรอบรอบ รอบรอบ รอบรอบผังสีมากับเดินข้างใน ซึ่งวงมันจะกว้างขึ้น แต่จริงๆผมตั้งใจจะให้เดินข้างนอกนะ เพราะมีความรู้สึกว่าน้ำตาเทียนมันหยดลงพื้นแล้วพื้นมันเสีย เพราะมันเป็นแกรนิต ซึ่ง จริงๆเพราะนั้นไอ้ระเบียงไอ้ตรงชานไม่ใช่ระเบียงไอ้ชานที่ด้านนอกของผังเสมาเนี่ย คือเสมาเนี่ย มันมีกำแพงแก้วเตี้ยๆอีกชั้นหนึ่งด้วย มันเป็นการชักปีกเสมาแล้วแท่นเสมาเนี่ยนั่งค่อม กำแพงแก้วที่แรกจะไม่ทำกำแพงแก้วเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยความกังวลอะไรหลายอย่างแต่มีกำแพงแก้วมันดูดีขึ้นเยอะนะแต่ก็ดีที่มีความกังวลในเรื่องว่าเอ๊ะทำไมผังเสมามันอยากไปอยากมา มันถูกต้องหรือไม่ ใช่ไหมพอทำเป็นกำแพงแก้วขึ้นมาแล้วเสมาแท่นเสมาไปนั่งค่อมกำแพงอ่ะแล้วมันก็เห็นเลยนะว่ามันเป็นแนวอย่างนี้ก็สบายใจขึ้นแต่สุดท้ายทั้งสองอย่างใช้ได้หมด เมื่อตอนที่ผูกพัทธสีมานั้นท่านก็ไปนิมนต์พระคุณเจ้าที่มาจาก ที่ไหนก็ตามใจเถอะที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องวินัยในส่วนนี้ ก็ถูกต้องไม่ได้เพราะผมทำไว้ก่อนหมดเลยนะฮะทำไว้ก่อนที่จะมีพิธี ผูกพัทธสีมาคือเตรียมไว้ให้เลย นั่นนะ แล้ว พอหลังจากตรงนี้หลังจากผังเสมาก็ออกมาเป็นแลนด์สเคป รอบๆคือไปชนแนวป่า เพราะนั้นรูปทรงอาคารเนี่ย มันแก้ปัญหามาถึงผังเสมาว่ามันจะช่วยทำให้เกิดความพอดียังไง แล้วทางเข้าถึงก็เหมือนกันนะอาจารย์ มันคิดอ่านมาจากไอเนี่ยมันคิดมาจากผังนั่นแหละ กับตัวอาคารด้วยกับรูปทรงอาคารด้วยว่าควรจะเข้าถึงทางไหนอย่างไรเพราะมันเอียงไปข้างหนึ่งคือข้างใต้แต่อย่าลืมนะเวลาเรา มุมหลักที่เราจะเข้าถึงอาคารมันด้านทิศตะวันออก มันจะเห็นด้านเอียงนั่นแหละด้านที่มองไปแล้วมันมีมุก ที่ใต้เอียง โผล่มาทางซ้ายเนี่ยยึกหยักออกมานั่นแหละเพราะเราไม่ได้ขึ้นทางหน้าผานี่เพราะถนนมันอ้อมมาขึ้นมาอีกทางด้านผนังหุ้มกลองทางด้านสกัดทางทิศตะวันออกไอ้มุกที่3น่ะมุกกลางน่ะอยู่ทิศใต้นี่ ใช่ไหมหน้าผามันมาด้านทิศใต้แต่ว่าถนนเนี่ยมันขึ้นมาทาง มันอ้อมมาทางตะวันออกมันก็กลายเป็นเข้าถึงแรกก็จะเข้าถึงตรงนี้แล้วมันก็เดินเข้าไป ในพอเดินจะเข้าถึงโบสถ์เนี่ยมันก็เข้าไปในกำแพงแก้ว จากอะไรอ่ะ จากแนวกำแพงแก้วที่ถูกตัดเป็นทางเข้าอ่ะทางด้านทิศใต้นะครับ เพราะว่ากระไดขึ้นมันอยู่ทางทิศใต้ ผมว่าไอ้เรื่องของ location นี้ก็สำคัญมากนะ นี่ถ้าเกิดว่ามัน ถ้าเราขึ้นทางด้านทิศใต้จะอาจจะไม่รู้สึกว่ามันอะไรอ่ะ ใช่ไหมแล้วที่มันก็จำกัดมากนะอาจารย์การมองอาคารเนี่ยมุมที่มองได้เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่มุมอ่ะเพราะว่าไอ้ตัวภูเขามันอ้อมมันอยู่ทางทิศตะวันตกทิศเหนือ และก็ตะวันออก ทางทิศใต้เนี่ยมันเป็นหน้าผา ของส่วนที่เป็นธารน้ำตกเก่าเนี่ยแล้วก็มองไปเห็นแม่สอด แล้วเราก็ถนนมันก็เลาะมาตาม มาทางทิศใต้นี่แล้วก็วกมาทาง ทิศตะวันออก เพราะนั้นมุมที่เห็นเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่จำกัดมากอ่ะฮะ พอเราแก้ปัญหารูปทรงว่าไอ้มุมไหนตรงไหนอย่างไรเราก็เหมือนกับว่าเป็นข้อจำกัดตรงนี้มันก็ทำให้เราเห็นว่าเป็นข้อมูลที่เราเห็นว่าตรงนั้นตรงนี้มันมีข้อบกพร่องตรงไหนที่จะเติมยังไงมันก็จากมุมพวกนี้ แล้วสุดท้ายใส่บาลารีทำไม ผมจะไม่ให้เห็นบางคนเขามองว่าโอ้ทำไมใส่ทำไมมันหรูหรา ไม่ใช่เลยอาจารย์ คือไอ้เส้นตรงนี้อย่าลืมว่าเขาทำเทเป็นเส้นตรงไว้นะเส้นหลังคาเนี่ยผมมานั่งรื้อนะนั่งสกัดออก สกัดไอ้ปูนทรายออกที่เขาหลบกระเบื้องไว้อะแล้วทำคันบวยทำหลบอกไก่ใหม่นะ ค่อยๆค่อยๆยกขึ้นนะ แล้วเอาบาลารีช่วย มันจะได้ไม่เห็นเส้นนี้มาก เพราะนั้นเลยใส่บาลีแรกๆมันเป็นบาลีปูนนะ แล้วตอนหลัง ถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับเพื่อนของอาจารย์นนท์นี่แหละมั้ง ชื่อคุณอุดรหรือไงจำไม่ได้แล้วอยู่แถวลำลูกกาเนี่ย ทำบาลีให้ใหม่เป็นอัลลอย ทุกวันเนี้ย ก็เลยกลายเป็นว่า ไอ้การออกแบบเนี่ย รูปทรงอาคารอันนี้เข้าไปเนี่ย แล้วก็เพิ่มผิวเพิ่มนู่นนี่นั่นเพิ่มวิธีตกแต่งเข้าไปเนี่ย ที่ถูกมองว่ามันจะหรูหราฟู่ฟ้าไปถึงไหนเนี่ย สุดผมรู้อยู่คนเดียวว่าผมไปแก้ปัญหารูปทรง แล้วก็ทำได้ สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ทำได้อย่างที่เห็น แต่ว่าการซ่อมครั้งนี้ ทำให้พอใจขึ้นอย่างที่พูดไปแล้ว มันยังจะแก้ได้อีกหน่อย เพราะฉะนั้นตัวลำยองที่ทำใหม่ อันที่ซ่อมเนี่ย มันจึงต้องใช้ลำยองเดิมไม่ได้ไงอาจารย์ เพราะผมไปแก้เพราะว่าการแก้ไขสิ่งที่มันยังแก้ไม่เสร็จไว้น่ะ มันก็กลายเป็น มันคนละแนวกับเดิมแล้วสแลบเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามันก็เป็นรูปจั่วแต่ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ไม่เป็นไรแล้วอีกอันก็คือให้มันเหมาะกับความเป็นบลอนด์ด้วย ไอ้นั่นมันเป็นปูน ทีนี้ว่า ข้อได้เปรียบอันหนึ่งก็คือมุกประเจิด ทำให้หลังคาเนี่ยมันไม่เป็นแท่งทึบ อากาศมันล้วงเข้าไปนะไอ้ตรงนี้รู้สึกพอใจมากแล้วก็คอสองเนี่ย เราก็มองแล้วว่าคอสองมันทำให้หลังคามันแหก เพราะว่ามันลด หัวตับแทนที่จะสอดเข้า ใต้เชิงชายของตับที่หนึ่งแต่มันลูดลงมาถึง 8-90 เซนนะ มันก็เป็นข้อเสียหายของรูปทรงตับสองตับสามที่มันแหกถีบมากหลุดออกมาจากตับที่หนึ่ง แต่ว่า ถ้าจะมองในแง่ดีก็มีอยู่นะ ไอ้ตรงคอสองนะมันมีความพลุน มากเลย พลุนก็คือว่าสร้างระยะ ให้มันเช่นเป็นเสาหลอก แล้วก็เป็นกระบะย่อมุมไม้แต่ว่าทำเป็นปูนนะใส่เข้าไปเป็นลูกฟัก แล้วก็เอาลายขนมไปปูนใส่เข้าไป มันช่วยลดความเป็นแท่ง มันผมว่าในไอ้รูปทรงโบสถ์วัดโพธิคุณเนี่ย การคิดแก้ปัญหาเงี้ยบางทีอาจถ้าเรามองตอนนี้นะฮะ บางทีบางอันเป็นเรื่องไร้สาระเหมือนกันนะ แต่อย่าลืมว่านั้นคนอายุ26นะ ตอนนั้นผมอายุ26แล้วผมมีความรู้สึกว่ารูปทรงเนี่ยอย่างที่ต้องการแต่ขณะนั้นน่ะผมต้องการอะไรตรงนั้นน่ะ มันจึงเป็นตัว ผลักดันให้ พยายามจะสร้างผิวยังไง พอกยังไงให้มันเกิดการแก้ปัญหาอย่างที่ตัวเองต้องการ แต่ว่าถ้า เกิดมองอีกมุมหนึ่งตอนนี้นะฮะ แล้วก็มองว่าตอนนั้นเราอายุ26 27แล้วเราหาวิธีได้อย่างเงี้ยผมก็พอใจนะไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าโลภเกินไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจะพอใจว่าสามารถ จะแก้ปัญหาได้ นะ ทีนี้ว่าบางอันเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นกันทวยเนี่ย ตอนนี้รื้อออกกันทวย แล้วทำกันทวยใหม่เข้าไป แล้วจะหล่อเป็นบลอน รู้เลยว่าคันทวยอันใหม่เนี่ย แต่ว่าทำไปเพื่อจะให้เกิดแก้ปัญหาอย่างเก่านะฮะ ก็คือว่าแก้ปัญหาเรื่องไอ้รูปทรง ตรงปลายผนังกับ ไอ้ตัวไอ้ไขลาตับที่สี่ที่เป็นกันศาสตร์เนี่ย ว่าหนึ่งมันไม่เท่ากัน ใช่ไหมสอง ลดความทื่อ ของผนังที่มันทิ่มเข้าไปอ่ะแล้วจั่วมันแหกอาจารย์เวลาตับเวลาระนาบหลังคาที่มันแบนเนี่ย มันเหมือนจุมันเหมือนผนังจะทะลุขึ้นบนนะแต่ถ้ามันองศาเอ็นแล้วก็ไปอยู่กับผนัง สมมติผนังแล้วก็ ความลาดชันมันมากเนี่ยรู้สึกมันอ่อนโยนกว่าที่จะไปอย่างนี้นะมันจะทะลุนะมั้ยเนี่ยคันทวยเนี่ยแก้ปัญหาอย่างนั้น แต่ตอนนั้น ทำเหลวไปนิดนึง เหลวหมายความว่า มันอาจจะตัวคันทวยอ่ะมันอาจจะใช้เส้นโค้ง มากไปหรือว่า อาจจะวอลลุ่มน้อยไป มันไม่เข้มแข็งพอที่จะค้ำ ที่จะยันความรู้สึก วิธีอย่างเงี้ยอาจารย์การคิดวิเคราะห์รูปทรงอาคารอย่างเงี้ย ดูมัน <laughs> เป็นเรื่องอะไรไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่าสถาปัตย์ไทยที่เขาทำกันน่ะเขาคิดวิเคราะห์อย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมว่าตอนนั้นผมคิดมากเลยว่าเราจะแก้ปัญหาให้ได้ความรู้สึกอะไรจาก องค์ประกอบ ที่เป็นเครื่องประดับอาคารยังไงเนี่ยนี่คิดมากเลย อาจารย์เห็นไอ้อะไรอะ ซุ้มหน้าต่างเนี่ย อาจารย์ว่ามันมีลายเยอะไหม ผมทำ มันดูมันเกิดเหมือนเยอะนะ แต่ว่าถอยออกมาไม่เห็น ผมทำสเกลเล็กมากเลย ผมจะให้มันมีผลต่อการมองน้อยมาก แต่ว่าจะใช้ตัวกรอบซุ้มอะ ให้มันมีหน้าที่ในการเป็นเป้าหมายในการมอง แต่ยิบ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 เนี่ยพยายามจะทำสเกลให้เล็ก เพื่อให้หน้าที่ของมันไม่ปรากฏ ให้ปรากฏเป็นแค่ฟอร์ม บางคนเขาบอกว่าไม่ต้องทำรายละเอียดเอาแต่ฟอร์มเขาคิดอย่างนี้ เขาก็ทำกันนี่ ก็พูดถูกด้วย แต่กรณีผมเนี่ย ไอ้วิธีนี้ผมใช้ ผมต้องการฟอร์มเหมือนกันแต่ว่าผมใส่รายละเอียด เยอะแต่ว่าทำให้เล็ก เพื่อไม่ให้มองเห็น มันก็มีแล้วไม่เห็นแต่เห็นเป็นยิบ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  เอายิบยิบนั้น แล้วยิบยิบนั้นมีประโยชน์โทษผลอะไรถ้าอย่างนั้น ก็เพื่อว่าเรามองไปให้มันมีครบไง แต่ว่าคุณไม่ต้องให้เราเห็นทั้งหมด เพราะนั้นตัวคุณยิบยิบนั่นแหละมันก็กลายเป็นฟอร์มอ่ะเหมือนเรามองเสื้อเราเนี่ย มันเป็นลายสารนะเนี่ย แล้วเราเห็นที่ไหนอ่ะ เอากล้องไปส่องก็เป็นลายสารเนี่ย แบบนั้นอ่ะ เนี่ยวิธีนะผมว่าเป็นวิธีที่จะแก้ปัญหาหรือทำยังไงจะให้ได้ฟอร์มให้ได้รูปทรงอาคาร เพราะหลังจากที่ผนังมีข้อจำกัดอย่างนั้นแม้จะแก้ปัญหาแล้วก็ได้แค่นั้นอะไรก็ได้แค่นั้นหมดเลยผมหันมาเล่นผิวสุดท้าย ที่ finishing นี้